อะไรคือสาเหตุของการเกิดร่องแก้มคะ
คือเราต้องวิเคราะห์สาเหตุของการเกิดร่องแก้มให้ชัดเจนค่ะ บางคนเนี่ยเกิดร่องแก้มแล้วก็ไปเติมเต็มฉีดฟิลเลอร์เข้าไปที่ร่องแก้ม ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้อง อันดับแรกก็คือ ร่องแก้มมาจากไขมันบางส่วนหย่อนลงมา ก็คือไขมันตรงส่วนเนี้ยมันเคลื่อนตัวลงมา ทำให้ตรงเนี้ยมันบุบเข้าไปลึกเข้าไปเป็นเงา มันก็เลยมีความต่างระดับ ก็เลยเห็นว่าร่องแก้มมันลึกค่ะ เพราะว่าตรงเนี้ยมันดูเหมือนยุบลง แต่จริงๆแล้วตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ได้ยุบ มันอาจจะอยู่ของมันอยู่แล้วอย่างนั้น แต่ว่าไขมันตรงเนี้ยค่ะ มันย้วยพับลงมา สังเกตได้ชัดก็คือ คนที่มีปัญหาเหล่านี้ส่วนใหญ่จะมีอายุประมาณ 35 ค่ะ ข้อที่ 2 สาเหตุของการเกิดร่องแก้มชัดก็คือมาจากเอ็นแล้วก็โครงสร้างผิวหนังของเราเนี่ยอ่อนแรงค่ะ ใบหน้ามีเอ็นที่ยึดผิวไว้กับชั้นลึกของกระดูกค่ะ เมื่อเอ็นพวกนี้เสื่อมสภาพหรือว่ายืดตัวเนี่ย ผิวหนังและไขมันก็จะหย่อนลงทำให้เห็นว่าเป็นร่องแก้มชัด เป็นเส้นยาวถึงแม้จะไม่ได้ยิ้ม สาเหตุนี้เกิดกับความยืดหยุ่นของผิวค่ะ แล้วก็โครงสร้างที่มารองรับ ข้อที่ 3 การเคลื่อนที่ของกล้ามเนื้อยิ้มซ้ำๆค่ะ กล้ามเนื้อที่ใช้ยิ้มเนี่ยทำงานหนักทุกวัน คนไหนยิ้มเยอะหัวเราะเยอะค่ะ ก็จะทำให้มีร่องแก้มเร็วกว่าคนที่ทำหน้าเฉยๆค่ะ เมื่อเราใช้เรียกว่ากล้ามเนื้อที่เราใช้ในการยิ้มไปนานๆ ก็จะเกิดรอยพับตรงนี้ถาวรค่ะ โดยเฉพาะเมื่อผิวหนังบางลงตามอายุที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ผอมลงด้วย ไขมันหายด้วย ก็จะยิ่งเห็นร่องแก้มชัดค่ะ เป็นเหตุผลว่าทำไมบางคนเนี่ยอายุยังน้อยแต่ว่ามีร่องแก้มลึกค่ะ เพราะว่าเป็นคนที่แสดงอารมณ์ได้ชัดเจนก็คือคนอารมณ์ดีนั่นเองค่ะ และสรุปว่าร่องแก้มมันเกิดมาจากอะไรกันแน่ คำตอบก็คือมาจากทั้ง2อย่างค่ะ แล้วก็ยังมาจากโครงสร้างของเอ็นด้วยทำงานร่วมกันหมด แต่ปัญหาหลักๆเนี่ยหนึ่งก็คือไขมันตรงเหนือร่องแก้มตรงเนี้ยหย่อนลง 2 ก็คือเอ็นที่พยุงผิวเริ่มอ่อนแรง 3 ก็คือกล้ามเนื้อที่เคลื่อนไหวซ้ำๆหรือว่าคนที่ยิ้มหรือว่าหัวเราะบ่อยๆค่ะแนวทางการแก้ไขถ้าอายุยังน้อยค่ะ ก็สามารถเติมไขมันที่ร่องแก้มได้ แล้วก็อาจจะทำการร้อยไหมที่เป็นไหมละลายตรงนี้ขึ้นไปได้ ก็คือยกตรงนี้ขึ้นก่อนอะแล้วก็เติมตรงนี้ค่ะ แต่ถ้าอายุเยอะเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นการทำดึงหน้าดึงคอบวกกับการฉีดไขมันสเต็มเซลล์ค่ะทำวิธีไหนที่เห็นผลรบกวนปรึกษาคุณหมอนะคะ